ใหญ่ เฮ้ย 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 ทุกคนเขาบอกว่าเขาอยากจะเห็นน้องดอกไม้อีก และเขาเนี่ยอยากจะพาน้องดอกไม้เข้าไปในถ้ำอีก
กลับไปได้แล้ว
ได้
และอย่าเดินไปเฉียดประตูเมืองอีก
อย่าเดินไปเฉียดประตูเมืองอีก
มิฉะนั้นเจ้าจะไม่ได้ออกมา
เขาบอกว่าอย่าให้ผมเนี่ยเดินไปเฉียดประตูเมืองอีก ไม่งั้นผมจะไม่ได้เดินกลับมา ครับ ผมรับทราบ เฮ้ยทุกคนหายไปต่อหน้าต่อตาผมเลยดูดิ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้าน้าอากัน ทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะทุกคน หลังจากที่น้องแฟรงค์ยังไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลา2 วันนะ เพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยว่างเลยนะฮะเพราะว่าการถ่ายคลิปของน้องแฟรงค์แต่ละทีเนี่ย มันต้องมีการเดินทางนะฮะแล้วก็ไกลนิดนึง ทุกคนครับก็ วันนี้เนี่ย ผมจะกลับมาหาสาวปริศนาอีกครั้งหนึ่งนะ ที่เคยพาน้องดอกไม้เนี่ย ไปเที่ยวในถ้ำแล้วก็น้องดอกไม้บอกว่า น้องดอกไม้เนี่ยเจอแบบ เขาเรียกว่าอะไรเจอทองคำ เจอเพื่อนเจอคนเยอะแยะมากมายเลยนะ ไม่รู้ว่าเด็กเนี่ยไปเจออะไรมามั่งเราก็ไม่แน่ใจนะ แต่วันนี้เนี่ยนะฮะ น้องแฟรงค์ได้เดินทางมาคนเดียวนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยน้องแฟรงค์เนี่ย จะไปหาผู้หญิงปริศนาคนนั้น แต่ไม่รู้ว่าผมจะเจอหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ามาคนเดียว เพราะว่าพี่พี่ FC หลาย ๆ ท่านไม่อยากให้พาใครมาเลยนะฮะ เพราะว่า มันอันตราย ขออันตรายก็คือ ขอให้เป็นน้องแฟรงค์คนเดียวก็พอนะทุกคน ก็วันนี้ก็ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแฟรงค์นะทุกคน ก็ยังไงก็ติดตามกันไปเรื่อย ๆ นะครับ เผื่อว่าวันไหนที่น้องแฟรงค์ไม่ว่างเนี่ย พี่ๆยังจะย้อนไปดูคลิปน้องแฟรงค์เก่าๆได้นะหรือว่าติดธุระนะทุกคนโอเค วันนี้เนี่ยฝนก็ตกหนักตั้งแต่ช่วงเช้านะก็เดินมาก็เกือบเปียกแหละไม่เปียกแหละก็ดีมันเป็นในป่า ฝนมันไม่ค่อยตกสักเท่าไหร่นะโอเคฮะทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ย เราพร้อมที่จะเดินทางกันแล้วนะครับผมไป หาเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้หญิงปริศนาดีกว่าที่น้องดอกไม้เนี่ยเขาพาน้องดอกไม้ไปเที่ยวนะทุกคนโอเค ถ้ายังไงก็เป็นกำลังใจด้วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนดูบรรยากาศเห็นปะ คือ ตอนเนี้ยมาคนเดียวในป่าเนี่ยผมบอกเลยว่า วังเวงนะวังเวงมากๆ แล้วก็สถานที่ที่ผมจะไปเนี่ยไปเดี่ยวแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนดีไม่ดีเราก็ไม่แน่ใจนะฮะทุกคนโอเค ไปกันดีกว่า ก็ทุกคนครับวันนี้เนี่ย น้องแฟรงค์มาคนเดียวนะ คือไม่อยากพาน้อง คนในบ้านเนี่ยมานะฮะเพราะว่า เนื่องจากว่าที่น้องดอกไม้หายเนี่ย น้องแฟรงค์เนี่ยโดนว่าแบบ เยอะมากๆเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ น้องแฟรงค์ก็น้อมรับนะ เพราะว่าผมเองก็รู้เท่าไม่ถึงกันนะ วันนั้นนะที่ปล่อยให้น้องอยู่คนเดียวในป่าเพียงลำพังนะ วันนี้เนี่ยผมก็เลยเอ๊ะ แบบมาคนเดียวดีกว่า รู้สึกว่า มันดีกว่า วันนี้เนี่ยต้องใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องใส่กางเกงขาสั้นมาแล้วก็ รองเท้าแตะมา เนื่องจากว่าพี่ FC หลายท่านก็ถามว่าเอ้ยน้องแฟรงค์เข้าป่าทำไมไม่ใส่กางเกงขายาวล่ะ บางทีเนี่ยมันต้องเดินข้ามน้ำข้ามอะไรปีนต้นมุงต้นไม้เนี่ย มันไม่สะดวกจริง ๆนะฮะในการปีนนะ นี่เห็นไหมทุกคนมันต้องเดินข้ามน้ำแบบเนี้ยพอเวลายิ่งฝนตก มากเท่าไหร่น้ำมันก็ยิ่งเริ่มขึ้น ลึกขึ้นลึกขึ้นนะฮะ นี่ทุกคนทางที่เราเดินมาก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมายขนาดนั้นนะแต่มันก็โอเคอยู่นะทุกคน <coughs> ก็เดี๋ยวเอ้ย ทุกคนลืมเลย เดี๋ยวน้องแฟงจะ ให้ดูนะว่าวันนี้น้องแฟงพกอะไรมาบ้างฮะ ก็วันนี้ก็ น้องแฟงก็ได้พกนี่เลย นินที่ปลุกเสกเดี่ยวโดย ท่านเจ้าอาวาสวัดดอนตะเพชรนะฮะ วันนี้น้องแฟงก็พกติดตัวมาตลอด ติดกระเป๋ามานะฮะ คือตอนเนี้ย ผมมาเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมได้กลิ่นหอมตลอดทางเลยนะฮะ ไม่รู้ว่ามันเป็นกลิ่นอะไรนะ ผมก็ไม่ได้เอะใจหรือว่าอะไรนะ แต่มันเป็นกลิ่น คล้ายๆทุกคนมันคล้ายๆแบบ กลิ่นสมัยก่อนคือนานมากแล้วอ่ะ มันเป็นกลิ่นที่แบบ มันหาไม่ได้นะสมัยเนี้ย มันเป็นกลิ่นที่น้องแฟรงค์ ตัวเล็กๆเลยอ่ะผมจำกลิ่นนี้ได้ เดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะ พาทุกคนไปดู ถ้ำกันนะฮะ เพราะว่ายังไงมาคนเดียวผมยอมเสี่ยง อยู่แล้วนะฮะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีใครมากับน้องแฟรงค์ น้องแฟรงค์ขอเสี่ยงชีวิตตัวเองเลยดีกว่า เพื่อให้พี่ FC ได้รู้กันไปเลยว่า คืออะไรกันแน่ ถ้ำนั้นมันมีอะไร นี่นะ ปกติเราจะเจอผู้หญิงปริศนามาเล่นน้ำตรงนี้ แล้วก็ปล่อยให้น้องดอกไม้เล่นน้ำคนเดียวตอนนั้นด้วยการที่เรารู้ไม่ถึงการจริงๆนะ เหมือนผมรู้สึกว่าทางเดินข้างหน้าเนี่ย เหมือนมันจะมีคล้ายๆประตูเขาเรียกว่าทะลุมิติไปหรือเปล่า แต่น้องแฟรงค์เนี่ยดูจากคลิปเนี่ย ตรงนี้เลยนะที่เขาจูงมือน้องดอกไม้ไปแล้วก็หายไปเลยอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็เขาก็จะเล่นน้ำตรงนี้นะฮะ เนี่ยตรงนี้เลยอ่ะบริเวณนี้เลยอ่ะ ที่หายวับไปเลยนะฮะ วันนี้จะพาไปดู เนี่ยมันเป็นถ้ำนะฮะ ตอนนี้มันมีแค่เสียงน้ำไหลเลยเด้อ เฮ้ย เอ้ยทำไมรูถ้ำมันหายวะ แปลกมากนะฮะทุกคน อุ๊ย เฮ้ย ทำไมรูถ้ำมันหายวะ ปกติข้างบนตรงนี้มันจะมีรูถ้ำนะทุกคน แต่วันนี้มันแปลกมากเลยอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ปกติตรงนี้นะฮะ มันจะมีรูถ้ำแล้ววันนี้มาไม่เจอเลยทุกคนเห็นปะโขดหินทั้งนั้นอ่ะ วันนี้ว่างเปล่าเลยเหมือนถ้ำมันจะถูกปิดนะ เห็นไหมรูเนี่ย ปกติจะเป็นรูถ้ำนะฮะทุกคนตรงเนี้ย วันนี้เหมือนถ้ำปิด มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเราทำผิดอะไรไปหรือเปล่าวะ รู้สึกว่าไม่ได้ทำผิดกฎอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ นี่ เอาไงดีวะ เดี๋ยวผมให้ดูทุกคนดูตรงนี้มันเป็นถ้ำจริงๆนะ เหมือนว่าถ้ำเนี่ยจะปิดตัวไปนะฮะ เหมือนว่าจะมีเหมือนดินเนี่ย มากลบ เห็นปะ เหมือนจะเป็นพวกเถาวัลย์อะไรต่างๆนานานะฮะ แล้วก็มีต้นไม้ต้นใหญ่มากทุกคนเห็นปะข้างบนนู่นอะ เนี่ยต้นไม้ต้นเนี่ยต้นใหญ่มาก ดูในกล้องเนี่ยต้นไม่เท่าไหร่นะ แต่ต้นจริงๆเขาเนี่ยมีขนาดที่แบบ ใหญ่มหึมามาก เดี๋ยวผมเดินสำรวจหน่อยดิ มันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมถ้ำมันถึงได้ปิดปากรูไปอะ นี่ก็ไม่กล้าเดินต่อแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะเดินไปไหนต่อ ก็สุดน่าจะ สุดแค่นี้นะฮะ เพราะมันอยู่ในป่าลึกมากแล้ว เนี่ยดูทุกคนเห็นไหม มันกลับกลายเป็นเหมือน ถ้ำร้างไปเลยอะ เหมือนถ้ำร้างไปเลย เหมือนดูเหมือนไม่มีถ้ำไม่มีอะไรนะ แต่รอบที่แล้วอะมาพาน้องดอกไม้มาเนี่ยเดินมาเนี่ย เป็นรูถ้ำเลยนะฮะ วันนี้แปลก หรือว่าเขาไม่อยากให้เรามารบกวนหรือว่ามายุ่งอีกหรือเปล่า โอเค ถ้าเขาไม่อยากให้เรามายุ่งหรือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามสำหรับ พวกเขาเราก็จะไม่มารบกวนแบบนี้ดีกว่านะฮะ เอางี้เดี๋ยวน้องแฟรงค์จะ ขอกลับบ้าน <coughs> ไม่แน่ผมอาจจะรอ อะไรบางอย่างนะ ผมรู้สึกมีเซนส์อะไรบางอย่างนะ ตอนนี้เหมือนกำลังจ้องมอง ผมอยู่ท่ามกลางป่าลึกเนี่ย รู้สึกได้เลยนะฮะ เหมือนกำลังมีคนกลุ่มหนึ่ง โอ้ยพูดแล้วขนลุกว่ะทุกคนดูดิ เหมือนกำลังมีคนกลุ่มหนึ่งอะ ปะปนกันไปทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กทั้งคนแก่ กำลังมองมาที่น้องแฟรงค์อยู่คนเดียวเลยนะ แล้ววันนี้น้ำเนี่ย ผิดธรรมชาติสำหรับตัวน้องแฟรงค์นะ คือน้ำเนี่ยมันเย็นเย็นมาก ถึงขาน้องแฟรงค์เนี่ยซีดเลยนะ เหมือนน้ำเย็นที่เราแบบ แช่ในตู้กินเลยอะ่ะ มันเย็นแบบนั้นเลยนะฮะ มันแปลกมาก และผืนป่าเนี่ย มันไม่มีความสว่างปกติมันจะสว่างมากกว่านี้นะฮะ วันนี้เนี่ยมันมืด แล้วก็มันเริ่มลึกลับลึกลับ เข้ามาทุกทีทุกทีแล้ว ก็ถ้า เดี๋ยวผมต้องขอกราบตรงหน้าถ้ำก่อนนะฮะ ถ้าน้องแฟรงค์ได้ทำอะไรผิดพลาดประการใดหรือว่ามารบกวนนะฮะ ขอโทษขออภัยด้วยนะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะมา ตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว เพราะว่าครั้งแรกแค่อยากจะมา พิสูจน์ถ้ำเฉยๆ เพราะว่า พี่ผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่ามันมีถ้ำ น้องแฟรงก์ก็เลยแค่อยากจะมาพิสูจน์ ถ้าทำอะไรผิดพลาดประการใด ต้องขอโทษขออภัยด้วย มาณที่นี้เด้อ สาธุ โอเคทุกคนไม่น่าจะมีอะไรหรอกครับ น้องแฟงว่า น้องแฟงน่าจะ ลงไปนั่งรอที่โขดหิน สักนิดหนึ่งดีกว่า ผมรู้สึกแบบแปลกๆนะตอนนี้แปลกและแปลกมากด้วย ไม่เคยรู้สึกเข้าป่าและแปลกแบบนี้มาก่อน น่าจะเป็นวันที่แปลกที่สุดในชีวิต เท่าที่เดินป่ามาเลยนะฮะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวน้องแฟงจะ ขอนั่งแอบตรงโขดหินก่อน รู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้ อุ้ย พอเวลาเข้าไปข้างในเนี่ยคือแบบ มันมืดแล้วก็ลึกลับมากพอเวลาเราเดินออกมานอกสถานที่เนี่ยมันสว่างทุกคนแปลกใจไหมคือน้องแฟงถ่ายคลิปเนี่ย จะเหมือนเดิมตลอด เวลาเลยนะฮะ ไม่มีกันแบบว่า คือ เขาเรียกว่าอะไรไม่มีการ ปรับแสงอะไรมากนะนอกจากว่า ปรับแสงสุด อะไรแบบนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวยังไงก็ น้องแฟรงค์จะนั่งแอบอยู่หลังโขดหินนะ เดี๋ยวจะขอล้างหน้าล้างตาแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็น้องแฟรงค์ก็จะเดินทางกลับบ้านเลยนะให้ดูว่าบรรยากาศหรือว่าน้ำเนี่ยมันเย็นมาก น้ำเย็นมากทุกคน คือน้ำเนี่ยเหมือนเราแช่ในตู้เย็นเลย คือสามารถดื่มกินได้เลยนะน้ำเนี่ย มาหนูปลื้มมือให้เหรอวะ คือน้ำเนี่ยเย็นชื่นใจมาก นะครับ คือวันนี้เนี่ยเรามาพิสูจน์ถ้ำเนี่ยเหมือนแบบว่าถ้ำเนี่ยเขาจะปิด ไปหมดเลยนะทุกคน ปิดแบบว่าปิดมิดชิด แล้วก็แปลกประหลาดมาก ยิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่ ก็ยิ่งมืด ก็วันนี้ก็มี ห้อยติดตัวไว้ด้วยนะฮะทุกคน คือไม่อยากให้แบบว่า คือแบบของดีอ่ะเราต้องติดตัวไว้นะฮะ เดี๋ยวขอล้างหน้าก่อนทุกคน ชื่อมีปูป่ะ หลุดไม่ได้หินลูกใหญ่ เฮ้ย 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 อยู่ๆเขาก็โผล่มานี่ว่ะ เฮ้ย ทุกคนครับ เอาแล้ว ตอนนี้โผล่มาให้ผมเห็นอีกแล้วนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร ผมว่าเขาน่าจะเจอผมแน่นอน ไม่งั้นเขาไม่โผล่มาแน่ เดี๋ยวผมจะลอง เข้าไปถามเขานะ ว่าเขาต้องการอะไร เขาปิดถ้ำไปทำไม มีเรื่องอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปถามเขานะ ไปเลยทุกคน ผมมีสร้อยผมไม่กลัวหรอกทุกคน ทำไมถึงแบบ ไม้เห็นแบบเนี้ยทำไมวันนี้ถ้ำถึงปิด
เพราะข้าไม่อยากให้ใครเห็น
อะไรนะ
เพราะข้าไม่อยากให้ใครเห็น
เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้ใครเห็นนะฮะทุกคน
เห็นหนังสือผู้นั้นไปไหน
คือผมไม่กล้าเข้าใกล้มากนะแม่นางผู้หญิงคนนี้เขาถามผมว่า คือน้องผู้หญิงไปไหน เดี๋ยวผม แล้วทำไมต้องการอยากเห็นน้องผู้หญิงเหรอ
ข้าชอบ
อะไรนะ
ข้าชอบ
เขาบอกว่าเขาต้องการเห็นน้องผู้หญิงเพราะว่าเขาชอบ ทำไมล่ะรอบที่แล้วพาน้องเข้าไปไหนอ่ะ
ข้าแค่พาน้องเขาไปเที่ยว
พาน้องไปเที่ยว
และน้องอยากไปอีก
และน้องอยากไปอีก และรู้ได้ไงว่าน้องอยากไปอีก
เขาเคยขอข้าเอาไว้
อ๋อ ทุกคนเขาบอกว่าเขาอยากจะเห็นน้องดอกไม้อีก และเขาเนี่ยอยากจะพาน้องดอกไม้เข้าไปในถ้ำอีก คือ ผมไม่สามารถอนุญาตให้ น้องเนี่ยไปกับ คุณได้อะ คุณเป็นใครมาจากไหนแล้วก็ไม่รู้จัก แต่ถ้าจะให้น้องมาพบเนี่ยน้องมาพบได้ แต่ถ้าจะให้น้องไปเที่ยวด้วยอะคงไม่ได้ เพราะว่าน้องเองก็อยู่ในการดูแลของผมอยู่ แล้ววันนี้ที่ออกมาเนี่ยต้องการอะไร
ข้าแค่อยากพบน้อง
อยากพบน้อง วันนี้ข้ามาคนเดียว หรือว่าผมเนี่ยมาคนเดียว ไม่ได้เอาน้องมา
แล้วเจ้าอยากไปหรือไม่
ข้าเหรอ
ใช่
ข้าอยากไปเมืองลับแล
แต่ถ้าเจ้าไปแล้วจะไม่ได้ออกมาอีกนะ
โอ้ทุกคน เขาบอกว่าถ้าผมไปแล้วผมจะไม่ได้ออกมาอีกเลยนะฮะ
เพราะเจ้าเป็นชาย
เพราะเจ้า ผมเป็นผู้ชาย
ใช่
คือเขาบอกกับผมว่าถ้าผมไปเมืองลับแลแล้วผมจะไม่ได้ออกมาอีกเพราะว่าผมเป็นผู้ชาย ถ้าอย่างนั้นผมไม่ไปดีกว่าแต่ถ้าเป็นน้องผู้หญิงเนี่ยถ้าไปแล้วได้กลับมาใช่ไหม
แน่นอน
เขาบอกว่าแน่นอนนะได้กลับมาแน่นอน
คำข้าเชื่อถือได้เสมอ
อะไรนะ
คำของข้าเชื่อถือได้เสมอ
เขาบอกว่าถ้ำของเขาเนี่ย เชื่อได้เสมอแล้วทุกวันเนี่ย เจ้าเป็นอะไรอ่ะ เป็นมนุษย์หรือว่าเป็นอะไร
ข้าคงบอกเจ้าไม่ได้
เขาบอกว่าเขาคงบอกผมไม่ได้นะ ว่าเขาเป็นอะไร ที่ท่านมาวันนี้ก็เพราะว่าต้องการที่จะเห็นน้องผู้หญิงพาน้องผู้หญิงไปถ้ำอีกใช่ไหม
ใช่ เพราะข้าเคยสัญญากับเขาไว้
อ๋อเขาบอกว่าเขาเคยสัญญากับน้องดอกไม้เอาไว้ว่าจะพาไปอีกนะฮะ ทุกคน ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาน้องมา
เด็กผู้ชายคนนั้น ที่อยู่กับเจ้า
เด็กผู้ชายคนไหนอีก
คนที่เคยหลงในป่า
อะไรนะ
คนที่เคยหลงในป่า
เขาบอกว่าเด็กเขาให้พาเด็กผู้ชายคนนั้น ที่เคยหลงในป่าทำไมมาหาเจ้าใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาเป็นผู้ชายเขาเข้าไปแล้วเขาจะออกได้เหรอ
ข้าแค่จะให้บางสิ่งกับเขา
อ๋อเขาบอกว่าเขาแค่จะให้บางสิ่งกับเขา ได้อย่างนั้นเดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวข้าจะมาหาเจ้าอีก วันนี้ข้าต้องลาแล้วข้าต้องกลับก่อน เดี๋ยวถ้ายังไง มีโอกาสเดี๋ยวข้าจะพา เด็กผู้ชายกับน้องดอกไม้กับน้องหลงมาหาเจ้าเด็กผู้ชายชื่อน้องหลง เด็กผู้หญิงชื่อน้องดอกไม้ เดี๋ยววันนี้ข้าต้องขอตัว ลากลับไปก่อน
ขอให้เจ้าเดินทางปลอดภัย
เขาบอกกับผมว่า เอาอย่างนี้ทุกคน เขาบอกว่ารอบหน้าถ้ามา เขาบอกว่ารอบหน้ามาให้พา เขาเรียกว่าน้องดอกไม้แล้วก็น้องหลงมาด้วยเขาจะให้ของดีน้องหลง แล้วเขาบอกเขาจะพาน้องดอกไม้เนี่ย ไปเที่ยวอีก ถ้าเป็นผู้ชายเข้าไปแล้วไม่สามารถออกมาได้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเข้าไปแล้วสามารถกลับมาได้เขาบอกเขาเชื่อถือได้แน่นอน นะฮะทุกคน ยังไงวันนี้ ผมก็จะเดินทางกลับบ้าน วันนี้ไม่อยากรบกวนท่านแล้ว ผมเองก็ต้องเดินทางกลับเหมือนกัน เดี๋ยวคงมีโอกาสมาเจอกันอีก
อะไรที่เจ้าคิดอยู่จะเป็นดั่งที่หวัง
อะไรนะ
อะไรที่เจ้าคิดอยู่จะเป็นดั่งที่หวัง
เขาบอกว่าอะไรที่ผมคิดอยู่จะเป็นอย่างที่หวัง ตอนนี้ผมก็แค่ขายไข่ไก่แค่นั้น แล้วก็มีนิน เป็นของติดตัวของ ข้ามาด้วย
เจ้ากลับไปได้แล้ว
ได้
และอย่าเดินไปเฉียดประตูเมืองอีก
อย่าเดินไปเฉียดประตูเมืองอีก
มิเช่นนั้นเจ้าจะไม่ได้ออกมา
เขาบอกว่าอย่าให้ผมเนี่ยเดินไปเฉียดประตูเมืองอีกไม่งั้นผมจะไม่ได้เดินกลับมา ครับ ผมรับทราบ เฮ้ยทุกคนหายไปต่อหน้าต่อตาผมเลยอะดูดิ โอเค เขาก็คงมาบอกผมแล้ว ว่าอย่าไปเดินเฉียดประตูเมืองอีก รอบหน้าถ้ามา น่าจะต้องพาน้องหลงกับน้องดอกไม้มา เพราะเขาจะให้ของดีน้องหลง แล้วก็จะพาน้องดอกไม้ไปเที่ยวเมืองลับแล โอเค ทุกคนถ้ายังไงผมว่าผมก็คงจะต้องเดินทางกลับเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าจะพาน้องมาด้วย ถ้ายังไงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะทุกคน โอเค เดี๋ยววันนี้ น้องแฟรงค์ขอตัวลาก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ